เล่าเรื่องหลอนๆเรื่องผี เรื่องสยองขวัญ เรื่องลึกลับ ที่เกี่ยวกับวิญญาณ ผมจัดมาให้กับคุณผู้ฟังแล้วครับ นิยายเรื่องนี้ผมเขียนขึ้นมาจากเรื่องจริง ที่ได้เป็นข่าวเมื่อไม่นานมานี้ อาจจะเพิ่มเติมไปบ้างเล็กน้อย เนื้อหาในนิยายจะเป็นอย่างไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ เต็นท์ข้างๆเจอดี ประพันธ์โดย ตั้ม story ตอนนั้นผมได้ไปกางเต็นท์ณสถานที่แห่งหนึ่ง แล้วก็ได้เจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ณ เวลานั้นเป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนน่าจะได้ ก็ได้มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งที่มากางเต็นท์ ตัวเธอเองนั้นได้มากางเต็นท์นอนเพียงคนเดียว ตอนแรกๆที่ได้ยินเสียงร้องของเธอ ผมก็คิดว่าเธอน่าจะอกหักมา เพราะหัวค่ำผมเห็นว่าเธอนั่งกินเหล้าอยู่คนเดียว ผมก็เลยปล่อยไปไม่คิดอะไรมาก ตอนนั้นผมนอนฟังเสียงเธอร้องอยู่พักหนึ่ง ซึ่งเต็นท์ของเธอนั้นก็อยู่ข้างๆกับเต็นท์ที่ผมอยู่ แต่ทันใดนั้นเอง เสียงกรีดร้องก็ได้ดังออกมาจากเต็นท์ข้างๆ เสียงเธอกรีดร้องขอความช่วยเหลือณเวลานั้น กรีด ช่วยด้วย เสียงกรีดร้องนั้นดังลั่นพร้อมๆกับการดิ้นรนเอาตัวรอดณเวลานั้น ผมได้ยินมาเช่นนั้น ก็ตื่นตระหนกเป็นอย่างมาก ขณะนั้นผมคิดว่าน่าจะมีใครกำลังที่จะเข้ามาทำร้ายตัวเธอเป็นแน่ เช่นนั้นแล้วถ้าปล่อยไว้คงไม่ดีแน่ๆ ผมคิดในใจอยู่ณเวลานั้น ผมเลยวิ่งเข้าไปดู แต่ทว่าผมก็ไม่เห็นจะมีใครอยู่เลย แล้วเรียกเธอ ขณะนั้นผมได้ยืนอยู่ตรงหน้าเต็นท์ของเธอ แล้วก็ได้เหลียวมองไปรอบๆ แต่ก็ไม่เห็นมีสิ่งผิดปกติอะไรเลยแม้แต่น้อย ถึงกระนั้นแล้วเธอจะร้องไห้ทำไมเล่า แล้วผู้หญิงคนนั้นกรีดร้องทำไม คิดได้เช่นนั้นผมก็ได้เหลียวมองไปรอบๆอีกครั้งหนึ่ง แต่ทันใดนั้นเองกรีดช่วยด้วย เสียงกรีดร้องก็ได้ดังออกมาจากเต็นท์ตรงหน้าผมอีกคำรบหนึ่ง ผมก็เลยตัดสินใจเข้าไปเรียกเธอเพื่อสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ น้องน้องน้อง น้องมีอะไรให้พี่ช่วยไหม ผมพูดพร้อมๆกับใช้มือของตนรูดซิปเต็นท์ของเธอ ณ เวลานั้นผมเห็นเธอนั่งเอามือปิดหน้าแล้วร้องไห้อยู่ ผมเห็นเช่นนั้นแล้วก็เลยสอบถามเธอไปว่า เกิดอะไรขึ้น เขาก็ได้ตอบผมมาว่า พี่ช่วยหนูด้วย ไม่รู้เงาอะไรเต็มไปหมดเลยพี่ เป็นเงาดำๆเดินอยู่รอบๆเต็นท์ หนูเห็นเงานั้นทำท่าทำทางเหมือนมันพยายามจะเข้ามาในเต็นท์ของหนู ขณะที่เขาพูดกับผมอยู่นั้น ผมเห็นตัวน้องเขาเกิดอาการสั่นตกใจอยู่ไม่น้อย แต่ถึงกระนั้นผมก็ไม่อยากสรุปไปเองว่า ตัวเธอได้พบเจอกับอะไรแน่ ได้พูดคุยกับน้องเขาจนผมเห็นว่ามันน่าจะไม่มีอะไรแล้ว ผมก็เลยขอตัวกลับเต็นท์แล้วก็เข้านอน ขณะที่ผมนอนอยู่นั้น ผมก็ได้คิดถึงเรื่องของน้องผู้หญิงคนนั้นไปด้วย จนกระทั่งผมหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ แต่ทันใดนั้นเองที่ผมได้สะดุ้งตื่นขึ้นมา ขณะนั้นน่าจะเป็นเวลาตีสองน่าจะได้ หมาก็ได้หอนระงมขึ้นมา เสียงหมานั้นหอนรับกันไปรับกันมาดังลั่นก้องตามบริเวณนั้น ทันใดนั้นในช่วงเสี้ยววินาทีที่ผมได้เหลียวไปตรงทางเข้าเต็นท์ แต่ทว่าตรงที่มีซิปตรงปากทางเข้าเต็นท์นั้น มันได้มีหัวคนอยู่ด้วยนะเพลานั้น หัวนั้นโผล่เข้ามาให้เห็นเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น ขณะนั้นผมตกใจปากอ้าตาค้างขึ้นมาทันที ตัวแข็งตื้อไปหมด ทำอะไรไม่ถูกนะเพลานั้น ใบหน้านั้นขาวซีด ขอบตาดำตาลึกโปตาแดงก่ำ ดวงตาที่แข็งกร้าวนั้นมันจ้องมาที่ผมอย่างไม่ไหวติง ดวงตานั้นจ้องมองเหมือนกับว่ามึงมาทำอะไรที่นี่อะไรประมาณนั้น ขณะนั้นมันเป็นช่วงที่ผมตื่นตระหนกตกใจอย่างสุดขีด บอกตรงๆเลยว่าไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน ระหว่างนั้นมันกับผมจ้องกันไปจ้องกันมา เหมือนกับว่าผมได้ประกาศเป็นในๆให้มันรับรู้ว่า ไม่ว่ามันจะเป็นตัวอะไรก็ตามผมไม่ได้กลัวมันเลยแม้แต่น้อย แต่จริงๆแล้วในใจผมตอนนั้นอยากจะร้องให้ออกมาเสียทีเดียว แต่ทว่าในเสี้ยววินาทีนั้นเอง สิ่งหนึ่งก็ได้แวบเข้ามาในสมองของผมณเพลานั้นคือ เฮ้ตอนเรามาอยู่และตอนที่เรานอน เรายังไม่ได้ขอเจ้าที่เจ้าทางเลยนี้หว่า สิ่งนี้แล้วกระมังที่ทำให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ เร็วเท่าความคิด ผมก็ได้ปิดตาพร้อมกับกล่าวขอขมาขอโทษบอกกล่าวทุกสิ่งทุกอย่างไป พอลืมตาขึ้นมานั้น ใบหน้าที่เคยเห็นเมื่อไม่นานมานี้ กลับหายไปเสียงั้น คืนนั้นผมนั่งจนสว่าง แล้วผมก็รีบไปถามน้องผู้หญิงคนนั้นว่า เมื่อคืนที่ได้มาอยู่น้องได้ขอเจ้าที่เจ้าทางหรือเปล่า น้องเขาส่ายหัวไปมา พร้อมกับพูดออกมาว่า ทำไมหรอ เออ พี่ก็โดนเหมือนกับน้องนั่นแหละ โดนหลังจากที่น้องโดน ผมก็บอกกับเธอไปว่า หลังจากที่ได้บอกกล่าวขอขมาเจ้าที่เจ้าทางแล้ว เหตุการณ์ก็กลับมาเป็นปกติ แต่ถึงกระนั้นไม่ว่าจะเป็นวันไหน หรือเมื่อไหร่ก็ตาม ผมก็ไม่กล้าที่จะไปกางเต็นท์นอนที่อื่นอีกเลย ฝากทุกท่าน กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามในตอนต่อไป และเป็นกำลังใจให้กับเรา ในรายการ เรื่องลึกลับนิยาย studio เพื่อให้เราได้มีกำลังใจ ที่จะจัดหาเรื่องแบบนี้มานำเสนอ ให้กับผู้ฟังกันอีกต่อไป ขอบคุณครับ